สวัสดีค่ะ วันนี้หมอนทอง จะมาปอกหมอนทองให้ดูนะคะ หมอนทองจะกินหมอนทองค่ะ วันนี้เรามาดูกันเลยนะคะ จะกินยากมากขนาดไหน แต่เล่นเต้นเต้นเต้นนี่คือหมอนทองค่ะ หมอนทองลูกนี้สองร้อยกว่าบาทนะคะ จะใช่หมอนทองจริงหรือเปล่าเนี่ย งงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่
พันตับแต
หมอนทองหรือไม่หมอนทอง แต่วันนี้หมอนทองก็จะเฉาะมันนะคะ เพราะว่าอยากกินค่ะ โอ้ยเจ็บมากหนาม น่าจะไม่ใช่หมอนทองนะ ดูวิธีนะคะ วิธีการปอกทุเรียน อือหือ โอ้โห น่ากินมากเลยหอม กลิ่นเต็มห้องเลยนะคะ บอกได้คำเดียว กลิ่นเต็มห้องเลย โอ้โห เนี่ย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 กว่าจะได้กินมันไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ไม่ใช่ง่ายๆเลยค่ะ กินยากกินเย็น เป็นผลไม้ที่กินยากจริงๆ อืม หมุนมา หมุนมา ด้วยความที่เราไม่ชำนาญนะคะ แต่เราอยากจะกินมัน น่า ด้วยความที่เราอยากกิน แต่เราไม่ชำนาญ อุ๊ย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 น้ำ น่าจะแกะได้หรือยังนะ เฉาะมันออกมา ว้าว แกะได้แล้ว ดีใจจังเลย เย้ โอ้โห เหลืองมาก
เออนั่นน่ะมันบอกพันนก
ทำไมมันเป็นพันธุ์อะไร ทำไมข้างในมันเหลืองอย่างเงี้ย
พันนกตับแตมันบอกนกนะ
แต่จะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ เอาใส่ชามไปเลยนะ อือหือ ของโปรดหมอนทองเลย ทุเรียนนะ อือหือ ขอกินหน่อยนะ อือหือ หอม กลิ่นหอมแล้วก็หวานมาก อืม ดูเม็ด อร่อยมาก บอกได้คำเดียวว่าอร่อยจริงๆ อือหือ ดูดูดู
อืมอืมอืม อืม
ไม่เสียใจค่ะ ลูกนี้สองร้อยกว่าบาทใช่ปะ กี่บาทแต่เนี่ย
อืม อืม ห้าสิบบาท
อืม ห้าสิบบาท โห ดู เหมาะขนาดเลยอ่ะ โอ้ย แต่จริงๆนะเปิ่นน่ะชอบที่มันหมดเละอ่ะ แต่นี่เนื้อมันนิ่มไปหน่อยหนึ่งแต่ก็โอเคอยู่ เนื้อมันนิ่มไปนิดนึง
ดีกับนั่นยังซื้อหกสิบแปดบาท
อืม มันหายากได้จ้ะ ทีนี้มันหายากได้
เปิดเป็นโยกของตึก เอาแกเนี่ยลุง
โอ้ย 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 โอ้โห อือหือโอ้ย อันนี้ อันนี้จะไม่ค่อยน่า มาดีอันนี้ไม่เป็นไรมีอีกเยอะแยะ นี่ อันนี้เล็กนิดเดียวจะมีไหมนะ โอ้ยเปลือกก็หนามเยอะเหลือเกิน นี่จะมีไหมนะ จะมีไหมนะ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  โอ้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  โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ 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 ไอ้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  โนพอมเพมโนพอมเพม
สามยวง ต้องหลอกดาว
มีแค่เนี้ย อือหือ อืม อร่อย คนอะไรชอบทุเรียน ดีนะหมอนทอง วันนี้หมอนทองก็ได้กินหมอนทองแล้วจ้า ใครแกะทุเรียนไม่เป็นบอกได้นะหมอนทองสอนให้แล้วนะแกะยังไงเมื่อกี้นะหมอนทองก็แกะตามรอยพูมันนะจ๊ะ พูมันอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เฉาะตรงกลางพูตรงกลางพูอย่างนี้เลยจ้าเอาปลายมีดทิ่มลงไปแล้วก็เลาะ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 ลงเลยนะจ๊ะ อย่างมันประกบกันอย่างนี้นะ มันประกบกันแบบนี้เป็นพูใช่ไหม อ่าอันนี้ก็ได้อ่ะทำให้ดู สมมุติว่ามันประกบกันอย่างนี้ใช่ไหมนี่มันคือเป็นหนึ่งพูเราก็เฉาะตรงกลางพูเลย อ่าไม่ยากเลยนะใครชอบกินทุเรียนก็ทำอย่างนี้ได้เลยจ้านี่ นี่นี่นี่กินอวดเลยกินอวดเลย อืม อร่อยมาก กลิ่นมันหอม หอมแล้วก็หวานแบบ อร่อยกว่าชะนี อร่อยกว่าหมอนทอง เนี่ยอร่อยมาก อือหื เขารีวิวกินอย่างอื่นนะแต่หมอนทองรีวิวกินทุเรียนเป็น ชาม <laughs> หมอนทองชอบหมอนทอง แต่อันนี้น่าจะไม่ใช่หมอนทองมันหวานอ่ะ ล้ำอ่ะ
มันก็กินกินมันแปลกๆกว่าทุเรียนอ่ะ
อืม มันมันเหมือนมันได้กินแบบ เหมือนนมนม
อืม
หมอกบะทูอ่ะมันอร่อยอ่ะอืมอร่อยอ่ะ
มัน มันจืดพันยังโบมยัง พันยังเป็นนกเนี่ย
อืม นึกชื่อพันธุ์ไม่ออก คนซื้อก็ได้
ไขไขหู้ตอบคอมเมนต์มากำ
อืม ใครรู้ว่าหมอนทองกินทุเรียนวันเนี้ยพันธุ์อะไรอย่างบอกกำเนิดแต่มันไม่ใช่หมอนทอง มันกลิ่นแบบ หอมหวานออกน้ำผึ้งหรือว่าออกอย่างไรเนี่ยบอกบ่ถูก
ถ้าให้ตอบถูก เดี๋ยวจะให้เหรียญพญาครุฑหนึ่งเหรียญสองห้าหนึ่งเจ็ด
นาน
อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่
อ่ะให้ดูเปลือกมันนะคะ แฟนหมอนบอกว่าไผ่ตอบถูกว่าทุเรียนที่หมอนกินวันเนี้ย บอกชื่อพันธุ์มาถ้าคนใดตอบถูก หมอนจะให้เหรียญครุฑหนึ่งเหรียญ อืม
เหรียญพญาครุฑ
เหรียญพญาครุฑหนึ่งบาทปี
สองห้าหนึ่งเจ็ด
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดหนึ่งเหรียญค่ะ เหรียญนี้เลยขอโทษนะมือเป็นทุเรียนนะ
แต่ขอกรุณาแชร์ให้กัน
อ่าเหรียญนี้เลยนะคะ ทุเรียนที่หมอนกินวันนี้เป็นพันธุ์อะไร แต่ไม่ใช่หมอนทองไม่ใช่ชะนี อันนี้คือบอกใบ้ใครตอบถูกรับเหรียญพญาครุฑปีหนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งบาทปีหนึ่งเจ็ดเหรียญที่เขาหากัน เยอะมากเลยเหรียญเนี้ย มีอาคมในตัวสำหรับเหรียญนี้ไม่ต้องปลุกเสกไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้น เป็นพระยาครุฑ ไปป่านะคะไปที่ไหนพกติดตัวไปรับรองว่าแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง
สองห้าหนึ่งเจ็ด
แต่ขอความกรุณาต้องกดแชร์ให้หมอนทองด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับทางช่องหมอนทองด้วยคนที่แชร์ก็บอกว่ากดแชร์แล้วก็ตอบมาว่าทุเรียนพันธุ์อะไรใครที่ตอบถูกคนแรกรับเหรียญพญาครุฑปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดไปเลยค่ะหนึ่งบาทนะคะ หนึ่งบาทปีหนึ่งเจ็ด นะคะเหรียญครุฑปีนี้นะคะ รัชกาลที่เก้านะคะ เม็ดเล็กด้วยนะ นี่ใส่ทั้งเม็ดเลยนะเนี่ย อืมอร่อยมากขอพิสูจน์อีกหนึ่งภูนะคะ เย้ อ้าปากเลยรับไป บ๊ายบายนะคะ หมอนทองขอกินทุเรียนต่อนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และตอบมานะคะ ว่าหมอนทองกินทุเรียนพันธุ์อะไร ใครตอบถูกก็ รับเหรียญพญาครุฑปีหนึ่งเจ็ดไปนะคะหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอนทองด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เบื้องหลังอาจจะไม่สวยงามอย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าเพิ่งเลิกงานมาปุ๊บแฟนซื้อมาให้ปั๊บแกะกินปุ๊บอร่อยเลยค่ะ